ปีนี้หลวงตา ไม่เหมือนปีที่แล้ว อายุย่างเข้าเจ็ดสิบปี บ่ทันได้หลายจะไม่อุ่ยตัน เจ็ดสิบปี มันจะพังแหล่มิพังแหล่ ไปงานแต่ละงานทุกวันนี้ ถ้านิมนต์หลวงตาไปแสดงธรรมต้องแสดงก่อน ทุกที่ เพื่อจะได้ดูแลธาตุขันธ์ เพราะว่าธาตุขันธ์นี่ มันเป็นธรรมชาติ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ อนิจจังไม่มีสิ่งใดแน่นอน ทุกขังไม่มีสิ่งใดทนอยู่สภาพเดิมได้ อนัตตา เราจะบังคับบัญชา ให้อัตภาพร่างกายของเราท่านทั้งหลายนั้นเป็นไปตามความปรารถนามิได้เลย ผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม เป็นราชาราชินีทั่วโลก จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีปานใด หรือจะเป็นคนยากจนเข็นใจ แม้ผู้นั้นจะเป็นนางงามจักรวาลผู้เลอโฉม หรือจะขี้เหร่ปานใดก็ตาม ชาติใดภาษาใดจะเป็นฝรั่งจีนแขกเยอรมัน จะเป็นอังกฤษ เป็นอะไรก็ตามเราไทยเขมรเราก็ตามเป็นต้น ทุกชีวิตเกิดมาสู่มนุษย์ ถ้าเราพิ ซึ้งซึ้งลงไป น่าสงสารมนุษย์เรา น่าสงสาร ทำไมจึงว่าปรารภอย่างนั้น เพราะสภาวะของโลก ทุกคนมาแล้วแทนที่ <coughs> แทนที่จะได้สะดวกสบาย แต่มันก็ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใคร ดูเราท่านทั้งหลายเกิดมาในโลกมนุษย์ แต่ละครอบครัวก็เห็นกันชัดเจนแจ่มแจ้ง ผู้เกิดก่อนก็แก่เฒ่าไปตามลำดับ ตาฝ้าฟางหูหนวกตึง ฟันหลุดฟันร่วงร่างกายสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็น หย่อนยานตรงเตงตกกระ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามลำดับ เหนื่อยลง เหนื่อยลง จนเดินไม่ไหวมีแต่นั่ง นั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอน ติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่ว จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ น่าสงสารไหม พ่อเราก็เป็นอย่างนั้นแม่เราก็เป็นอย่างนั้นตัวเราก็จะเป็นอย่างนั้น สามีก็เป็นอย่างนั้นภรรยาก็เป็นอย่างนั้นลูกลูกหลานหลานก็เป็นเหมือนกัน น่าสงสารชีวิตมนุษย์เราไหม ประการที่สอง ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตามทั้งโลก จะนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ก็ตาม จะนั่งเก้าอี้ก็ตามนั่งโซฟา อ่อนนุ่มขนาดไหนก็ตามนอนที่นอนอันอ่อนนุ่มขนาดไหนก็ตาม เจ็บเจ็บปวดปวด จริงไหม นอนก็เจ็บก็ปวดพลิกซ้ายพลิกขวาคู่ขาเหยียดขา นั่งก็เหมือนกันเดินก็เหมือนกันทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย <coughs> เจ็บปวดแล้วยังไม่พอ สิ่งที่มนุษย์เรานี่หลบหลีกไม่ได้จริงๆอีกอันหนึ่งก็คือ ร่างกายเป็นรังแห่งโรค น่าสงสารไหม ขนาดหมอก็ยังเป็นโรค นายแพทย์ก็เป็นโรค พระราชาก็เป็นโรค ราชินีก็เป็นโรค เศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีปานใดทั่วโลก ร่างกายตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้าจากพื้นเท้าถึงปลายผม เป็นรังแห่งโรค น่าสงสารไหม มีตาก็เป็นโรคตา คำว่าโรคแปลว่าอะไร คำว่าโรคมาจากรุชธาตุในการเสียดแทง แปลงอุเป็นโอ แปลงชะเป็นคะ ก็เลยกลายอ่านว่าโรค แปลว่าสภาวะที่เสียดแทง ถ้าโรคผมเสียดแทงผมจนงอกจนแดง โรคตาเสียดแทงตาจนฝ้าฟางบอด โรคหูเสียดแทงหูจนหูหนวกตึง โรคฟันขนาดแข็งแกร่งขนาดนั้นยังกร่อนยังผุ โรคกระดูกเสียดแทงกระดูกโรคตับเสียดแทงตับโรคไตเสียดแทงไต โรคเส้นโรคเอ็นเสียดแทงเส้นเอ็น เป็นต้น น่าสงสารไหม ประการต่อไป สิ่งที่ได้เหมือนกัน ทุกหมู่บ้านมีป่าช้า น่าคิดไหม ทุกหมู่บ้านมีป่าช้าทุกประเทศทั่วโลกมีหลุมฝังศพ มีที่เผาศพ เดี๋ยวนี้เพื่อสะดวกในการตาย ก็เลยสร้างเมรุเอาไว้เผาเลย น่าคิดไหม แต่ทุกคนไม่อยากตายนะ แต่ก็สร้างเมรุเอาไว้ เวลาผัวตายก็จะได้เผาผัวทิ้ง เวลาเมียตายก็จะได้เผาเมียทิ้งฝังทิ้ง พ่อแม่ตายก็ต้องเผาพ่อเผาแม่ลูกหลานตายก็เผาลูกเผาหลาน พระเจ้ามรณพระสงฆ์มรณภาพก็เผาพระเจ้าพระสงฆ์ น่าคิดไหม ตายกันทั้งโลก ชาติใดภาษาใดศาสนาใดๆทั้งโลกตายกันหมด อันนี้โลกมนุษย์เรา ทีนี้เราศึกษาต่อ มนุษย์โลกนี้เป็นโลกแห่งความผิดหวัง โลกแห่งความผิดหวัง น่าสงสารไหม ทุกคนไม่อยากแก่ ทุกคนไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดไม่อยากป่วยไข้ ทุกคนไม่อยากตาย ทุกคนไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน สามีไม่อยากพลัดพรากจากภรรยา ภรรยาไม่อยากพลัดพรากจากสามีพ่อแม่ลูกไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน ญาติพี่น้องทั้งโลกไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน แต่ทุกคนต้อง พลัดพรากจากกันและกัน น่าสงสารไหม เมื่อโลกมนุษย์มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราเกิดขึ้นมาก็เลยเจอกันอย่างนี้ แม้เราตายไปคนอื่นเกิดมาก็เจอกันอย่างนี้ เห็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เมื่อโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น เราลองคิดดูว่าเรามาเกิดทำไม เกิดมาแก่หรือ เกิดมาเจ็บป่วยหรือ เกิดมาตายหรือ เกิดมาพลัดพรากจากกันหรือ สภาวะของโลกทั้งสี่ประการนี้ <coughs> ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งชอบ ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งปรารถนา แต่ก็น่าสงสาร ทั้งๆที่ไม่อยากได้ แต่ก็ต้องได้ เราตายไปมันก็มีของมันอยู่อย่างนี้ โลกมนุษย์ เป็นอย่างนี้ เมื่อโลกมนุษย์เป็นอย่างนี้ เราเกิดมาทำไม ลองคิด ให้ซึ้งๆลงไป เกิดมาทำไม หลวงตาได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่สอนลูกสอนหลานบทพิเศษ สู คือเว้ายากตายแท้เดียวนี่เกิดมาตายบ่สู หลวงตายังจำแม่นอยู่ ลูกหลานไม่เข้าใจคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เข้าใจคำพูดของ ปู่ย่าตายาย ก็เลย น้อยใจบ้างเสียใจบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้าง หาว่าผู้เฒ่าผู้แก่ ด่าตัวเอง น่าคิดไหม สูเกิดมาตายบ่ น่าจะบอกว่าครับผม น่าจะบอกว่าจ้า เพราะทุกคนต้องตาย แม้ผู้พูดก็จะตาย น่าคิดไหม จำหลักเอาไว้นะ ถ้าได้ยินใครพูดก็ตาม เออ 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 พูดถูกจริงๆ เห็นไหม บางคนไม่เข้าใจใน ธรรมะ <coughs> ก็ไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่ามนุษย์เรานี้เกิดมาเพื่อใช้กรรม จริงไหม เพราะมันทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งตายทั้งพลัดพราก วันนี้ศึกษาธรรมะ สักนิด ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีสมโภชพุทธาภิเษก ถ้าผู้ใดเข้าใจว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรม <coughs> อันนี้ขอฝาก หลวงตาให้คะแนน ศูนย์ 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 จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์คะแนน ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เพราะอะไร เพราะมันผิด เด้อ ใครถามก็ตามเกิดมาทำไม อย่าไปตอบว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรม เพราะมันไม่ถูกจริงๆ สัตว์โลกที่เกิดมาเพื่อใช้กรรมมีจริง จริงนะ มีนะ แต่ไม่ใช่มนุษย์ สัตว์โลกที่เกิดมาใช้กรรม ได้แก่อะไร หนึ่ง สัตว์นรก สอง เปรต สาม อสุรกาย สี่ สัตว์เดรัจฉานทุกจำพวก สัตว์โลกที่เกิดมาเพื่อใช้กรรมมีสี่จำพวกนี้ มนุษย์เราไม่ใช่ ถ้าเราจะพิจารณาตามชื่อ คำว่ามนุษย์มาจากศัพท์คำว่า มนะ แปลว่าใจ อุตสะแปลว่าสูง เห็นไหม มนะแปลว่าใจ อุตสะแปลว่าสูง เมื่อต่อกันเข้าอ่านว่ามนุษย์ แปลว่าผู้มีใจสูง จะเกิดมาเพื่อใช้กรรมได้อย่างไร ทีนี้เรามาศึกษาต่อ แล้วเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างกรรม เด้อ ใครถามก็ตามเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างกรรม อันนี้ไม่ผิดแม้แต่นิด บางคนหลวงตาถามก็บอกว่าเกิดมาเพื่อสร้างความดี ถามว่าถูกไหมถูก แต่มันไม่หมด เกิดมาเพื่อสร้างบารมีก็ถูก แต่มันไม่หมด มันไม่ถูกหมด เพราะอะไร เพราะคนที่ตอบหลวงตาบอกว่าเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี หลวงตาเลยว่าเคยด่าคนไหมโยม เคยเจ้าค่ะ อ๋อการด่าคนนี่เป็นการสร้างบารมีหรือโยม หัวเราะแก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 ะเห็นไหม มันไม่ถูก เคยโกหกไหมโยม เคย เคยฆ่าสัตว์ไหมโยม เคย เห็นไหม มันก็เลยไม่ถูก เพราะฉะนั้น วันนี้ศึกษาธรรม เกิดมาเพื่อสร้างกรรม คำว่าสร้างกรรมนี้บางคนเข้าใจว่าเป็นความชั่วอย่างเดียวไม่ใช่นะ คำว่ากรรมนี่แปลว่าการกระทำ ทำดีเรียกว่ากรรมดี ทำชั่วเรียกว่ากรรมชั่ว ไม่ผิด ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในลูกเขาเมียเขาผัวเขา เคยโกหกคนนั้นด่าคนนี้ส่อเสียดคนนั้นพูดเหลวไหลไร้สาระ ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายายีเป็นต้น อันนี้เรียกว่า กรรมชั่ว เห็นไหม ถ้าผู้ใดไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในลูกเขาเมียเขาผัวเขา ไม่โกหกใครไม่ด่าใครไม่ว่าร้ายใครไม่ส่อเสียดใครไม่พูดเลวไหลไร้สาระและไม่ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายายีเป็นต้น อันนี้เรียกว่ากรรมดี อื่นๆยังมีอีกมาก คิดดีพูดดีทำดีก็เป็นกรรมดี ถ้าคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วเรียกว่า กรรมชั่ว โลกมนุษย์มันมีทั้งสองอย่างนี้ มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นใครถามก็ตามเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อสร้างกรรม ตอบเลย นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงนำมาปรารภ ในเบื้องต้น เพื่อทำความเข้าใจว่าเราเกิดมาทำไม เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อสร้างกรรม แต่ขอฝาก กรรมชั่วแม้คิดก็ไม่ควรคิด อันนี้ฝากไว้ คิดจะฆ่าคิดจะตีคิดจะด่าคิดจะอะไรต่างๆคิดจะกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอี ไม่ควรคิด <coughs> โอ้เสียงเครื่องขึ้นแหบเข่าแหบเข่าเลยล่ะ ปิดไม่ตัวอื่นไหวเบิดสะก่อนก็ดีนั่นล่ะเด้อ เปิดแต่ตัวเดียวนี่นั่นล่ะ มันสิบ่จบบ่แม่นอันอื่นดอก <coughs> คิดดีพูดดีทำดี อันเรียกว่ากรรมดี เป็นต้น นี่เพราะฉะนั้น วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของงาน วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงทำปีทุกปีเว้นโควิด ญาติโยมก็ให้ทานรักษาศีล <coughs> เจริญเมตตาภาวนา ครูบาอาจารย์ก็ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ทานามัยเป็นไปเพื่ออะไร <coughs> คิดดีพูดดีทำดี อันนี้ควรแก่โลกมนุษย์ เพราะโลกมนุษย์ของเรานั้น ผู้ใดใครก็ตามมาแล้ว มีโอกาสแก้ไขปัญหาชีวิต ถ้าเราจะนึกจะคิดให้มันซึ้งๆลงไป พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระองค์มาสู่โลกมนุษย์มาทำไม พระองค์มาสร้างบารมี อย่างที่เราสวดนะทานะบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีเป็นต้น พระองค์มาสร้างบารมี เมื่อสร้างสมอบรมคุณงามความดี จิตใจก็ผ่องแผ้ว เมื่อจิตใจผ่องแผ้ว จากมนุษย์พระองค์ไปไหน สวรรค์ชั้นดุสิต เห็นไหม เมื่อไปเสวยบุญอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต วีซ่า สวรรค์หมดอายุ พระองค์ก็ลงมาที่มนุษย์โลกอีก มาทำไม มาสร้างบารมีต่อ <coughs> ภพภูมิของโลกมนุษย์ดีตรงนี้ แม้มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะตาย มันจะพลัดพรากจากกันอย่างไรอย่างไรเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ตาม แต่มันได้กำไรชีวิต เห็นไหม ไปสวรรค์น่ะไม่ได้สร้างบุญ <coughs> แต่ไปเสวยบุญ เมื่อวีซ่าหมดอายุก็ตกจากสวรรค์